สวัสดีครับวันนี้เปเป้ละลายพันธุ์กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายทำรีวิวน้ำหอม วันนี้ก็พามาอยู่กันในสถานที่ที่เต็มไปด้วย แกะและก็คนเลี้ยงแกะหรือเด็กเลี้ยงแกะก็ไม่รู้ <laughs> ก็จะเห็นว่าบรรยากาศสวยมาก เราอยู่กันที่บริเวณ ทางขึ้นดอยอินทนนท์เนาะ ที่นี่ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรแต่ว่า <laughs> เห็นเขาขึ้นป้ายว่าเด็กเลี้ยงแกะ ดอยอินทนนท์ จะเห็นว่ามีแกะเต็มไปหมดเลย แล้วก็ วิวสวยงามมาก ก็มีจุดที่แบบว่าให้คนเนี่ยลงไป เดินเล่นกับแกะได้ แล้วก็ให้อาหารแกะได้นะครับ แล้วก็ มีจุดถ่ายรูปสวยๆมากมายเลย วันนี้ผมจะนำเอาน้ำหอมตัวหนึ่งมา review ให้กับทุกๆคนได้ชมกันเนาะก็จะเป็น ปฏิบัติการ <laughs> ค้นคว้าฟ้าดาว ค้นฟ้าคว้าดาว ครับวันนี้ก็ผมได้นำเอาน้ำหอมตัวหนึ่งซึ่งเป็นของดีไซเนอร์แบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงที่จะชื่นชอบกันนะครับ ก็วันนี้ผมนำเอาเจ้า A*MEN นะครับ A*MEN ของ Thiery Mugler นะครับ เป็นในรุ่นของเอา <laughs> Ultrazest นะครับ เป็นกล่องสีส้มๆแบบนี้แหละครับ นะถ้าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ A*MEN ของ Thiery Mugler เนี่ย ก็น่าที่จะ ทราบว่าเขามี หลายๆ รุ่น flanker ของเขาครับที่แตกลายออกมา ไม่ว่าจะเป็นตัว original นะครับ เป็นตัวPure Malt มีตัว Pure Tonka หรือว่าคือมีหลายรุ่นมากๆ แต่ว่าใน DNA ของความเป็นA*MEN เนี่ย มันก็จะมีอยู่ในทุกๆตัว ซึ่งจะเป็นกลิ่นที่แบบว่ากลิ่นเข้มๆ ของแนวแบบ วานิลานะครับ แล้วก็พวกแบบ กาแฟอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งจะเหมือนกับ ปูพื้นให้เป็นเหมือนกับว่าเป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาในตระกูล A*MEN ทุกๆตัว ส่วนตัวเคยทำ review สำหรับตัวเจ้าA*MEN ตัว original ไปแล้ว ซึ่งในตัวนั้นเนี่ย <laughs> คือบอกเลยว่า คือส่วนตัวแล้วคือไม่ค่อยที่จะแบบ ชอบเท่าไหร่ จริงๆก็คือก็โอเคนะคือกลิ่นมันค่อนข้างจะแน่นๆหน่อย ถ้าเกิดใครที่ชอบน้ำหอมที่แบบว่า เหมือนกับติดผิวดีแล้วก็กระจายตัวดีเนี่ย คือใช้ได้เลย <laughs> นะแต่สำหรับเจ้าUltrazest ตัวนี้คือถ้าเราจะเห็นนะครับ จากแพ็กเกจของเขาเนี่ยซึ่งเป็นสีส้มๆเนี่ย แน่นอนคือกลิ่นมันน่าจะเชื่อมโยงไปกับความ fresh ความสดชื่น ความรู้สึกแบบจี๊ดจ๊าดเหมือนกับสีสันของเขา สำหรับเจ้า Ultrazest ตัวนี้คือ เพิ่งออกมาไม่นานเนาะน่าจะประมาณปีที่แล้วผมไม่แน่ใจ แล้วก็ เพิ่งได้ลองกลิ่น สักระยะหนึ่งมาแล้ว แล้วก็วันนี้คือได้มีโอกาสได้ ยืม <laughs> จะมีเสียงแกะอยู่ใกล้ๆคือเพิ่งไปยืมน้องคนหนึ่งมาครับเพื่อมาทำ review ให้กับทุกคนได้ชมกันสำหรับตัว Ultrazest เนี่ย ส่วนตัวแล้วคือผมคิดว่ามันให้ความรู้สึกที่ fresh มากกว่า ตัว original เพราะว่ามันจะมีกลิ่นส้มที่ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า จัดจ้านมากเนาะเป็นส้มของแบบกลิ่นเปิดจะเป็นส้มแบบ blood orange เป็นส้มที่แบบว่าส้มจ๋าๆฉ่ำๆนะครับแล้วก็จะมีส้ม เขาเรียกส้มอะไร tangerine เหรอผมไม่แน่ใจ คือมันจะให้ความรู้สึกแบบเป็นกลิ่นส้มๆที่แบบว่าให้ความรู้สึกแบบดีมากๆเดี๋ยวผมจะลองสเปรย์ให้ดูนะ อันนี้นี่คือลองใช้มาแล้ว2 วันแล้วได้มาเมื่อวานแล้วก็ลองใช้มาเรื่อยๆ ดูนะครับได้มาวันศุกร์สิ1 2อีกทีนึงอีก2ทีนะ อ่ะฮะคือ ในความรู้สึกห้วงแรกเนี่ยผมรู้สึกถึงความเป็นส้มที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆแล้วก็ นึกภาพครับคือมันทำให้ผมรู้สึกแบบ ถึงความเป็นส้มๆแบบมีคาราเมลคือจริงๆมันอาจจะไม่มีคาราเมลนะแต่รู้สึกแบบมันมีพวกแบบ กลิ่นหวานๆส้มเปรี้ยวๆหวานๆที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับ ลองนึกถึงภาพลูกอมซูกัสรสส้ม
Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you
หรือนึกไปถึง ลูกอมที่เป็น Jolly Stick ครับที่เป็นเหมือนกับลูกอมที่มันเคี้ยวได้คล้ายๆซูกัสเนี่ยที่เป็นแท่งไม้เป็นหลอดแล้วก็เป็นแท่งๆยาวๆครับ Jolly Stick ที่แบบว่ามีหลายๆรสกลิ่น fruity กลิ่นผลไม้หลายๆอย่างแต่ลองนึกถึงรสส้มครับลองกัดเข้าไปแล้วคือแบบกลิ่นส้มกับกลิ่นคาราเมลมันจะจี๊ดขึ้นมาใครไม่เคยเห็น Jolly Stick หรือใครที่นึกภาพไม่ออกเดี๋ยวลองไปดูภาพกันนะครับ Jolly Stick จะเป็นแบบนี้ครับ ครับทีนี้ถ้าเกิดเราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของ performance ต่างๆแน่นอนเมื่อกี้ผมพยายามที่จะพาทุกคนเนี่ย สัมผัสให้ได้กับความรู้สึกของความเป็นส้มๆ ของความเป็นแบบคาราเมลวานิลาอะไรพวกนี้ครับก็เลยเปรียบเปรยให้นึกถึงเจ้าลูกอมซูกัสรสส้มกับ Jolly Stick อะไรแบบนี้หรือพวกอมยิ้มที่เป็นแบบ ใครเคยกินบ้างลูกอมยิ้มที่มันเป็นเกลียวๆครับแล้วก็มีรสส้มกับคาราเมลที่แบบว่าอยู่ในเกลียวเดียวกันเงี้ยครับแล้วก็ อารมณ์นั้นน่ะแล้วเวลาเรากินเข้าไปแล้วรู้สึกแบบมันมีความส้มๆ คาราเมลมีวานิลาอะไรแบบเนี้ย และอย่างที่บอกไปคือด้วยความที่มันมี DNA ของความเป็น A*MEN อยู่จะมีกลิ่นของกาแฟอะไรพวกเนี้ย ในรุ่นเดิมที่เป็นตัว original เนี่ยผมรู้สึกถึงความเป็น ยาจีน <laughs> หรือยาฆ่าแมลงอะไรแบบนั้นที่เขารู้สึกกันแต่ตัวเนี้ยรู้สึกว่ามัน soft ลงคืออาจจะมีกลิ่นแนวแบบ fruity มากหน่อยมีกลิ่นของแนวแบบส้มๆมากหน่อยมันก็เลยไปกลบความเป็นกาแฟ กลบความเป็น DNA ของเขาครับไปค่อนข้างพอสมควรแล้วมันทำให้กลิ่นรู้สึกว่ามันใช้ง่ายขึ้นแล้วก็ มันดู fresh มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ในเรื่องของ performance ต่างๆ คือส่วนตัวผมใช้แล้วเนี่ยคือผมรู้สึกว่า เรื่องความติดทนนานเนี่ยประมาณ 5 ชั่วโมงประมาณนี้ครับ คืออาจจะรู้สึก ว่ากลิ่นมันติดทนน้อยกว่าตัว original สักหน่อยนี่สำหรับผิวผมนะ แล้วก็ในเรื่องความกระจายตัวเนี่ยกลิ่นกระจายตัวค่อนข้างดีมากในช่วง 2-3 ชั่วโมงแรก แต่หลังจากนั้นแล้วก็คือจะเป็นกลิ่นที่มันติดผิวเนี่ยครับอาจจะต้องก้มไปดมใกล้ๆหน่อย กลิ่นก็จะรู้สึกถึงความเป็นกลิ่นแบบ fresh fresh แห้งๆ อาจจะเป็นเพราะว่ามีกลิ่นของวานิลา แล้วก็กลิ่นของกาแฟ ซึ่งมันจะให้ความรู้สึกแบบ เหมือนมันเป็น กลิ่นหอมแบบแห้งๆ แต่ก็หอมดีนะเป็นกลิ่น base ที่ ก็จะว่าละมุนก็ไม่เชิง แต่ก็ยังมีความส้มๆอยู่หน่อยๆแต่ถามว่าส้มมาแบบอยู่กับเรานานไหม ก็พอสมควร แต่ก็ไม่ได้แบบว่าส้มไปตั้งแต่ต้นจน ไม่ใช่จน <laughs> ตั้งแต่ต้นจนจบ ตอนนี้เริ่มมีแกะเข้ามาอยู่ใกล้ๆแล้วแพนให้ดูแกะ <laughs> ฮะ ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้วเนาะ ก็เนี่ยครับวันนี้ ได้มีโอกาสได้นำเจ้าA Men Thiery Mugler ตัว Ultrazest นะครับมารีวิวกับทุกๆคนได้ชมกัน คืออาจจะพูดอะไรที่ ผิดพลาดไปนะครับ เกี่ยวกับความเป็นมาของ Thiery Mugler ตัว Ultrazest ตัวนี้ ถ้าใครที่มีประสบการณ์ในการใช้ในตระกูลของ A Men เนี่ยครับมาร่วมกันแชร์ได้ที่ใต้รีวิวนี้ของเปเป้ละลายพันธุ์แล้วก็เพื่อที่จะ เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับคนที่กำลังสนใจที่จะเก็บสะสมค้นฟ้าคว้าดาว <laughs> กับเจ้า Thiery Mugler A Men ในตัว fragrance หลาย ๆ รุ่นก็คือเข้ามาแชร์กันได้เนาะวันนี้ก็ฝากไว้สำหรับรีวิวตัวนี้ของ Thiery Mugler Ultra Zest ตัวนี้ไว้ส้มแป๊ดตัวนี้ไว้ในอ้อมใจกับทุกๆคนด้วย แล้วก็ฝากผลงานของเปเป้ละลายพันธุ์กับรีวิวน้ำหอมที่มีอยู่เยอะแยะมากมาย ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ติดตามผลงานกันวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย